สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูนี่ค่ะ ผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้ารถ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ มาด้านนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ เมื่อเรานะคะเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่เนี่ยก็จะมีไฟแบบนี้นะคะขึ้นมา ตัวนี้นะคะสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะเดี๋ยวเรนจะมา test ตัวสั่งงานเปิดให้ดูค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งนะคะ ที่ช่างนะคะได้ทำผลงานเรียบร้อยค่ะ ใส่เข้าไปอันเดิมเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโช้คนะคะ ตัวใหม่นะคะ ที่เราติดให้ลูกค้า ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์นะคะตรงฝาท้ายนะคะ ตัวนี้สามารถสั่งงานปิดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบให้ดูกันด้วยนะคะ เขาก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบ safety ค่ะ แล้วก็มาอีกฟังก์ชันหนึงนะคะ ก็คือเราเนี่ยค่ะสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดนะคะ ที่ตัวรีโมทเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยนะคะ สั่งงานที่ปุ่มคลายล็อก3ครั้งค่ะ ฝาท้ายก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบกรดูดบนนะคะลูกค้า เดี๋ยวสั่งงานเปิดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็ตัว ส่วนตัวฝาท้ายในเรื่องเดิมนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ แค่กดลงไปนะคะ ไม่ต้องดึงหรือว่ากระชากที่หนังมือเลยค่ะ นี่ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นระบบเซนเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้นะคะสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเนี่ยจะใช้เซนเซอร์เท้าเตะได้ในเฉพาะตอนที่รถดับสนิทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็น safety ตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ ฝาท้ายนะคะก็จะปิดลงมาแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ สั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจ JSPRO ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ